หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับการทำ IF หรือการทำการอดอาหารบางช่วงเวลากันไปแล้วนะคะ มีเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะทำ IF บ้างคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ อายุที่ยืนยาวนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะคะ มีแต่ผลดีต่อร่างกายของตัวเราเองนะคะ แล้วก็ถ้าจะดียิ่งขึ้นก็คือนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ บอกกล่าวให้กับคนที่คุณรักด้วยก็จะดีมากเลยนะคะ เราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ไปด้วยกัน มีปัญหาเรื่องยาและสุขภาพนะคะ ก็เชิญท่านเข้ามาปรึกษาเราเฌอเอมเภสัชได้เลยนะคะ มาคุยกันได้เลยนะคะว่าการทำ IF เราสามารถทำได้อย่างไรนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกวิธีการทำ IF ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำ IF อย่างไรให้ได้ผลและมีประโยชน์ต่อตัวท่านมากที่สุดนะคะ ค่ะ ไปคุยกันได้เลยค่ะการทำ IF นะคะ หรือการทำการอดอาหารบางช่วงเวลา หรือที่บางคนเรียกว่า fasting ตัวเต็มของเขาก็จะเรียกว่า intermittentfasting นั่นเองนะคะ การทำ IF นะคะ ที่นิยมกันจะมีกันอยู่ สาม แบบนะคะ ก็คืออันที่หนึ่ง การอดอาหาร อดมื้อกินมื้อนะคะ อดมื้อกินมื้อนี้หมายถึงว่าวันนี้อดอาหารนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้สามารถที่จะกินอาหารได้ตามปกติของตัวท่านเองนะคะ วันที่ทำการอดอาหารก็ ก็คือว่าเราจะทำการช่วงเราระยะเวลาในการกินอาหารเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะทำการอดอาหารประมาณ สิบถึงสิบหก ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ก็เลือกระยะเวลาได้เลยนะคะ ว่าจะเริ่มกินอาหารตอนกี่โมงนะคะ กินไปประมาณแปด หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วก็อดอาหารไปนะคะ ส่วนอีกวันนึงก็สามารถที่กินอาหารได้ตามปกติของตัวท่านเองนะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ก็คือการทำ IF แบบสม่ำเสมอนะคะ ทำทุกวันเลยนะคะ ก็คือว่ามีการอดอาหารอยู่ที่ สิบถึงสิบหก ชั่วโมงนะคะ และช่วงระยะเวลาที่เรากินอาหารนะคะ อาหารในที่นี้ก็คืออะไรหลากหลายอย่างนะคะ ที่จะทำให้พลังงาน นั่นก็คืออาจจะเป็นข้าวแป้งน้ำตาล อะไรหลากหลายอย่างนะคะ ก็หมายถึงการกินอะไรเข้าไปอะค่ะ แต่ถ้าระหว่างที่เราอดอาหารอยู่นะคะ แล้วรู้สึกหิวนะคะ สิ่งที่ท่านควรจะกินก็คือเป็นน้ำเปล่านะคะ ค่ะ อันนี้การทำ IF แบบสม่ำเสมอเนี่ยค่ะ ตัวเราเองก็ทำอยู่นะคะ ก็รู้สึกว่าร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่ะ ก็ลดลง แบบไม่รู้ว่าจะโดยบังเอิญหรือว่ายังไง คือก่อนที่เราจะมารู้จัก IF นะคะ ก็ได้ทำการกินอาหารแล้วก็อดระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบหก ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยนำมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆต่อไปนะคะ การทำ IF แบบที่สามนะคะ ก็คือการกินตามปกติ ห้า วันนะคะ แล้วก็อดอาหารหรือว่าทำ IF เนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ สอง วันนะคะ วิธีนี้นะคะ แคลอรี่ที่ได้รับจากอาหารนะคะ ก็คือควรจะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่นั่นเองนะคะ ยังไงก็เลือกให้ถูกนะคะ จะเลือกอย่างไรนะคะ ก็ต้องดูว่า กิจวัตรประจำวันของตัวเองเนี่ยค่ะ จะต้องทำงาน ช่วงเวลาไหนนะคะ อย่างเช่นบางคนจะต้องใช้พลังงานเยอะหน่อยนะคะ ก็อาจจะเลือกที่เป็นแบบ ห้า วันแล้วก็อดอาหาร สอง วัน อดในที่นี้ไม่ใช่ว่าอดจริงๆนะคะ ก็คือหมายถึงว่าการทำ IF แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะกินอาหารได้อยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ส่วนตัวเราเองนะคะ ก็ทำการ IF โดยที่กินข้าวเช้าตอน เจ็ดโมงนะคะ แล้วก็ข้าวเที่ยงตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็ข้าวมื้อเย็นเนี่ยค่ะ ก็จะไปจบตรงที่ประมาณก่อน สี่โมงเย็นนะคะ ฉะนั้นช่วงระยะเวลาที่อดอาหารของเราก็คือตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะคะ ไปจนถึง เจ็ดโมงเช้านะคะ ก็ทำให้ ร่างกายเนี่ยค่ะ สามารถนำเอาพลังงานที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราออกมาใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ สรุปนะคะ การทำ IF ที่นิยมกันนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม แบบ อันที่หนึ่งก็คืออดวันเว้นวันนะคะ หรือเขาเรียกว่าอดมื้อกินมื้อนะคะ อันที่สองก็คือการทำสม่ำเสมอ ทำทุกวันเลย อดอาหารประมาณ สิบถึงสิบหก ชั่วโมง แล้วก็กินอาหาร หกถึงแปด ชั่วโมงทุกวันนะคะ อันที่สามก็คือการทำแบบ กินปกติ ห้า วัน แล้วก็อด สอง วันนั่นเองนะคะ เลือกให้ถูกต้องนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะ เราจะได้ทำ IF แบบสม่ำเสมอต่อเนื่องกันไปอย่างยาวนานนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ